ก่อนอื่นก็ เผลอแป๊บเดียวก็จะเข้าสู่โหมดแห่งการเปิดภาคเรียนกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้ก็ ก็พวกเราก็คงอยากจะผู้ที่มีความเกี่ยวข้องโดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้บริหารระดับสูงจากกระทรวงก็ดีนะคะ จากกระทรวงสาธารณสุขก็ดี หรือแม้กระทั่งจากกองทุนกองทุนท่านไกรยศนะคะ ก็คงจะหลายภาคส่วนวันนี้ก็คงจะได้มาเหมือนเตรียมความพร้อมกันนะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณ ทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นกระทรวงศึกษากระทรวงสาธารณสุขก็ตามนะคะ หรือกองทุนเสมอภาคตลอดจนผอ.เขตพื้นที่ด้วยนะคะ ที่ในฐานะที่อยู่ในระดับภูมิภาคที่ได้ตลอดระยะเวลาหนึ่งปีที่ผ่านมาก็ได้ร่วมกันทำงานนะคะ กันอย่างเข้มแข็งภายใต้สถานการณ์ที่ไม่ปกติเช่นนี้นะคะ ก็วันนี้ก็ต้องยอมรับว่าดิฉันคิดว่าตลอดระยะเวลา เกือบสองปีนะคะ ที่ผ่านมาที่เราเจอสถานการณ์โควิด แล้วก็โรงเรียนก็ เปิดเปิดปิดปิดกันโดยตลอดนะคะ ก็ทำให้บริบทของการเรียนการสอนต่างๆก็เปลี่ยนแปลงไปนะคะ และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง วันนี้เนี่ยก็ภายใต้ของการนำของท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ไม่ว่าเราจะมีโครงการโดยเฉพาะอย่างยิ่งสิ่งที่เรามองว่าเป็นสิ่งที่มีความเร่งด่วนที่สุดนะคะ ก็คือในเรื่องของการลดความเหลื่อมล้ำภายใต้สถานการณ์โควิดที่มีน้องๆที่หลุดออกจากระบบนะคะ ก็จริงๆในเรื่องของการศึกษาเนี่ยเรามีหลายมิติมีหลายเรื่องที่เราต้องเกี่ยวข้อง แต่ว่าสิ่งที่เป็นประเด็นที่เรามองว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนก็คือการที่ทำยังไงที่จะให้น้องๆที่หลุดจากระบบในช่วงสถานการณ์โควิดเนี่ยกลับเข้าสู่มาในระบบให้เร็วที่สุดทำยังไงเราจะมีการ learning loss นะคะจากสองปีที่ผ่านมานะคะทำยังไงที่จะให้การมีการเตรียมปรับสภาพการเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นทางด้านจิตใจก็ดีในเรื่องขององค์ความรู้ก็ดีต่างๆเหล่านี้เราจะมีการเตรียมความพร้อมได้อย่างไรนะคะตลอดจนในเรื่องของ การ พัฒนาคุณครูนะคะในเรื่องของการสร้างคุณภาพนะคะในเรื่องของการทำยังไงจะให้มีการปรับเปลี่ยนกระบวนการเรียนการสอนในเรื่องของการ Net Active Learning การสร้างสมรรถนะต่างๆให้เกิดความพร้อมมากยิ่งขึ้นนะคะวันนี้สิ่งที่เร่งด่วนก็คง อยากจะฝากทางผู้บริหารผอ.เขตพื้นที่นะคะระดับภูมิภาคว่า วันนี้ก็คงต้องสร้างความมั่นใจเพราะว่า เราก็จะเห็นแล้วล่ะค่ะว่าวันนี้รัฐบาลเองก็เตรียมความพร้อมในเรื่องของการเปิดประเทศเต็มที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้คนที่เดินทางจากต่างประเทศเข้ามานี่หลังจากวันที่หนึ่งพฤษภาคมนี้ก็ไม่มี Test and Go แล้วนะคะเรียกว่าทั่วโลกก็ทำอย่างไร จะอยู่กับสถานการณ์โควิดนี้ให้ได้เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเรื่องการศึกษาเนี่ยเอ่อเราจำเป็นที่เราจะคงจะต้องมีความเตรียมความพร้อมสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองแล้วก็สถานศึกษาคุณครูอย่างไรว่าจะให้เป็นสถานที่ที่มีความปลอดภัยเพราะว่าดิฉันเองได้มีโอกาสได้พบปะคุณครูแล้วก็ผู้ปกครองหลายคนก็ยังมีความวิตกกังวล ในบางส่วนในเรื่องของเด็กในเรื่องของ สถานการณ์โควิดนะคะถึงแม้ว่าเราจะมีการเปิดประเทศไปแล้วแต่ว่าการสร้างความเชื่อมั่นตรงนี้เนี่ยก็คงจะฝากทางผู้บริหารสถานศึกษา ฝากผอ.เขตนะคะในพื้นที่ระดับภูมิภาคเนี่ย คงจะต้องดิฉันว่าสิ่งที่ต้องทำงานกันหนักก็คือสร้างความเชื่อมั่นสร้างความมั่นใจซึ่งวันนี้ก็มีท่านท่านท่านรองอธิบดีกรมอนามัยนะคะก็คงจะได้มาพูดรายละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะเพราะว่า เราจะเห็นได้จากไม่ว่าจะเป็นในเรื่องไม่ว่าเราจะเตรียมความพร้อมเรื่องของการฉีดวัคซีนคุณครูผอ.เขตอาจจะ ท่านทราบอยู่แล้วในเรื่องตรงนี้นะคะแต่ทำยังไงจะสื่อสารไปทาง ผู้ปกครองนะคะให้คุณครูในระดับพื้นที่เนี่ยได้สื่อสารตรงไปที่ผู้ปกครองให้ได้มากที่สุดว่าวันนี้เรามีความพร้อมอย่างไรเช่นวัคซีนของเด็กนะคะ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเนี่ยแล้วก็เข็มสองจะไปเข็มสามกันอยู่แล้วนะคะหรือเออหรือวัคซีน ห้าถึงสิบเอ็ด ปีขณะนี้เนี่ยก็ยัง ในจำจำตัวเลขคร่าวๆว่าประมาณสามจากห้าล้านเนี่ยประมาณสามล้านกว่าคนที่ที่อยากที่อยากจะฉีดนะคะที่ผู้ปกครองประสงค์จะฉีดแต่ประมาณครึ่งหนึ่งของสามล้านเนี่ย ครึ่งหนึ่งของผู้ปกครองที่ประสงค์จะฉีดในขณะนี้ได้เริ่มฉีดไปแล้วนะคะแต่ก็ยังเป็นตัวเลขที่อาจจะ ต้องเพิ่มขึ้นอีกเพราะฉะนั้นอาจจะต้องขอฝากทางพื้นที่การศึกษาแล้วได้ประสาน สื่อสารกับคุณครูแล้วก็สร้างความเข้าใจนะคะซึ่งขณะเดียวกันเราก็คงทำงานคู่ขนานไปกับทางกระทรวงสาธารณสุขนะคะซึ่งก็คงจะมีสื่อแล้วก็มีความร่วมมือกันในการที่จะสร้างตระหนักความร่วมมือตรงนี้ก็ในพื้นที่ของเราอาจจะต้องไปไปดูในระดับพื้นที่ดูว่าเราจะร่วมมือแล้วก็สร้างการรับรู้แล้วก็สร้างการสื่อสารสร้างความมั่นใจให้กับผู้ปกครองอย่างไรที่จะให้เขาสามารถที่จะมีความมั่นใจในการที่จะให้บุตรหลานเนี่ยสามารถกลับเข้ามาในระบบการศึกษาในภาคเรียนนี้ให้ได้มากที่สุด เพราะว่านอกเหนือจากวัคซีนแล้วเนี่ยนอกจากความเชื่อมั่นของเรื่องการฉีดวัคซีนที่จะต้องให้สร้างการรับรู้แล้วก็สร้างให้ความเชื่อมั่นในการที่จะต้องมารับวัคซีนแล้วเนี่ยในเรื่องของมาตรการต่างๆซึ่งดิฉันก็คิดว่า ก็มีมาตรการเหมือนปีที่แล้วนะคะในเรื่องของการเปิดมาตรการที่จะต้องมีไทยโควิด plus บวกในรายละเอียดก็คงจะได้ลงในอีกทีนึงพูดง่ายว่าเราก็มีการเตรียมความพร้อมกันอย่างไร ในเรื่องของการที่จะต้องมีการ ประเมินโรงเรียนในการที่จะมีความพร้อมเปิดเปิดแล้วถ้าเกิดเปิดแล้วถึงฉีดวัคซีนแล้วมาตรการหกหกเจ็ดก็คงยังต้องยึดอยู่แล้วเมื่อถ้าเกิดมีการติดแล้วเมื่อสมัยก่อนเราอาจจะแต่ละโรงเรียนอาจจะมีความกังวลอาจจะปิดทั้งห้องเอ่อขณะนี้เนี่ยเราก็มีมาตรการอยากให้ไปดูในรายละเอียดแล้วก็มาตรการในรายละเอียดอีกทีนึงว่าเอ่อ ไม่จำเป็นที่จะต้องปิดทั้งโรงเรียนหรือไม่จำเป็นต้องปิดทั้งหมดนะคะก็จะมีการหรืออาจจะมีการสลับวันมาเรียนหรือต่างๆเหล่านี้เนี่ย เอ่อยังไงมาตรการของกระทรวงเน้นย้ำคือการให้มีการเปิดเรียนออนไซต์ให้ได้มากที่สุดนะคะให้เต็มกำลังเพียงแต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเตรียมความพร้อมภายในของเราให้ได้มากที่สุดอย่างไรทำไงจะสื่อสารให้ผู้ปกครองได้มีความเชื่อมั่นเพราะว่าวันนี้เนี่ยก็ต้องยอมรับเขาว่าเราอาจจะ บางส่วนอาจจะมีความกังวลว่าเกิดคลัสเตอร์ในโรงเรียนแต่ขณะนี้เนี่ยเราก็ต้องยอมรับว่า เด็กๆแล้วก็การใช้วิถีชีวิตเนี่ยก็ออกจากบ้านไม่ได้เป็นการล็อกดาวน์แล้วเพราะทุกคนก็ออกไปใช้ชีวิตตามปกติแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ย คลัสเตอร์ต่างๆมันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแต่เราจะอยู่กับเขาอย่างไรทำอย่างไรที่จะเมื่อติดแล้วเนี่ยจะจัดการมาตรการในการที่หลังจากมีการติดแล้วเนี่ยจะเราจะมีการจัดสรรแล้วก็บริหารจัดการในเรื่องของการเรียนการสอนอย่างไรตรงนี้ก็คงจะ อยากจะให้ทาง เขตพื้นที่การศึกษาเนี่ยได้ในแต่ละพื้นที่ได้สร้างการรับรู้แล้วก็สร้างความเชื่อมั่นนะคะให้กับผู้ปกครองแล้วก็ใน แล้วก็คุณครูในพื้นที่ให้ให้ให้เต็มกำลังเพราะเราเพื่อที่จะได้พร้อมเปิดภาคเรียนในวันที่สิบเจ็ดที่จะถึงนี้ค่ะ ขณะเดียวกันอีกโครงการหนึ่งที่ก็เป็นโครงการถือว่าเป็นโครงการปักหมุดแล้วก็เป็นโครงการที่กระทรวงได้เน้นย้ำมากๆก็เมื่อกี้ได้กล่าวมาแล้วนะคะว่าหนึ่งเราเตรียมพร้อมกับการเปิดภาคเรียนเนี่ยสร้างความเชื่อมั่นอย่างไรนะคะ ให้การเปิดภาคเรียนเพราะเราก็ต้องยอมรับว่าการเรียนออนไซต์เนี่ยถือว่าเป็นการเรียนที่ได้ประสิทธิภาพที่สุดนะคะแล้วก็ต้องฟื้นฟูในเรื่องของเอ่อการเรียนทั้งทั้งทั้งสายกับวิชาการด้วยแล้วก็ในเรื่องของเอ่อ พฤติกรรมในเรื่องของจิตใจของเด็กที่อาจจะต้องสองปีที่ผ่านมาก็ต้องยอมรับว่าก็อาจจะมี เอ่อ ความ วิถีชีวิตที่ไม่ได้ปกติวันนี้การที่เขาจะต้องกลับเข้ามาสู่ในระบบปกติเนี่ยเราจะมีการปูพื้นฐานไม่ว่าทั้งร่างกายและจิตใจของเขาในการกลับเข้าสู่ในระบบเต็มที่แบบไรนะคะเพื่อให้เด็กไม่มีความเครียดมากเกินไปคือไม่อยากจะให้เน้น วิชาการจนกระทั่งลืมความลืมในเรื่องของการค่อยๆปรับพฤติกรรมของน้องๆที่ต้องเข้าสู่ระบบการศึกษาด้วยก็อยากให้ทำและคู่ขนานกันไปนะคะ ขณะเดียวกันก็ในเรื่องของอันที่สองก็คือในเรื่องหลักๆก็คือเรื่องของการพาน้องกลับมาเรียนซึ่งตรงนี้เนี่ย เอ่อเราได้ท่านนายกเองก็ได้มา เปิดโครงการตั้งแต่เดือนมกราคมนะคะก็ต้องขอบคุณเขตพื้นที่แล้วก็หน่วยงานหลักและทุกหน่วยงานของกระทรวงศึกษาธิการนะคะตลอดจน กระทรวงที่เกี่ยวข้องนะคะรวมถึงกสศด้วยนะคะที่ กองทุนเสมอภาคด้วยต่างๆเราก็ร่วมกันในการที่จะค้นหาเด็กนะคะที่จะกลับเข้าพาน้องๆกลับเข้ามาสู่ในระบบมากที่สุด เรา จากตัวเลขที่เราได้ได้ทำได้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 เริ่มต้นกันมากว่าแสนสองเนี่ยขณะนี้เนี่ยเรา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 ได้หาตัวน้องกลับมาเนี่ยเก้าสิบห้า เก้าสิบเก้าหมื่นห้านะคะประมาณเจ็ดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์นะคะคิดว่าตัวเลขอาทิตย์นี้อาจจะมากขึ้นกว่านั้นแต่แต่ในฉันคิดว่าในพื้นที่ก็คงทราบดีแล้วค่ะว่า มี complication มากกว่านั้นก็คือว่าบางทีเราเจอน้องแล้วน้องอาจจะไม่กลับมากับเรานะคะแต่อย่างน้อยก็เป็นพื้นฐานข้อมูลที่ต้องเชื่อมโยงกับระดับจังหวัดที่อาจจะต้องกระทรวงอื่นๆไม่ก็ต้องพมหรือหน่วยงานอื่นอาจจะต้องเข้าไปช่วยดูแลครอบครัวของของน้องนะคะหรือน้องในในระดับที่ว่าในเรื่องของการศึกษาเนี่ยที่อาจจะมี เพราะแต่แต่ว่าเป้าหมายของเราคือวันนี้เราได้ค้นตรวจพบน้องแล้วก็รู้ว่า ในบางส่วนกลับเข้าสู่ระบบได้บางส่วนอาจจะยังกลับเข้าสู่ระบบไม่ได้อาจจะด้วยจากสถานการณ์ความซับซ้อนในเรื่องของปัญหาความลำบากในครอบครัวนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็คงขอเน้นย้ำให้ทางเขตพื้นที่นะคะได้ช่วยกันก็ยังไม่ได้จบนะคะแต่ก็อยากให้ประสานงานกันความร่วมมือในพื้นที่ระดับพื้นที่แล้วก็ กำชับให้ได้มีการค้นหาและตรวจสอบและพาน้องเนี่ยกลับเข้ามาสู่ระบบแล้วเราก็มีเรามีโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีซึ่ง เราก็ได้ทราบข้อมูลเบื้องต้นนะคะว่าทางอาชีวะเองก็ยังได้รับข้อมูล ในส่วนของ เขตพื้นที่ยังน้อยอยู่นะคะในเรื่องของการที่จะส่งน้องกลับเข้าไปสู่ระบบในเรื่องของอาชีวะนะคะก็อาจจะต้องลองดูว่าโครงการอาชีวะอยู่ประจำเรียนฟรีซึ่งก็เป็นโครงการที่อาชีวะเองเนี่ยได้เตรียมอาชีวะเกษตรไว้ทั้งหมดแปดสิบกว่าแห่งทั่วประเทศนะคะ ซึ่งจะรองรับกับน้องๆ ที่สามารถที่จะต่อปวเอ่อหลังจากจบมสามแล้วเนี่ยถ้าเกิดหลุดออกจากระบบเนี่ยสามารถกลับเข้ามาแล้วก็เข้ามาอยู่ในระบบการศึกษาจะเอ่อจะได้อยู่ประจำแล้วก็ได้เรียนได้เรียนฟรีอยู่ฟรีนะคะจนครบ เอ่อสามปีนะคะแล้วก็ทางอาชีวะเองก็คงจะได้มีในเรื่องของอ่า หาอาชีพเสริมต่างๆให้กับน้องๆด้วยนะคะซึ่งก็จะได้เป็นการเปิดโอกาสให้เด็กๆเนี่ยได้เข้าสู่เยาวชนของเราเนี่ยและค้นพบว่าถ้าหลุดออกไปแล้วเนี่ยการที่จะเขานำเขากลับเข้ามาเนี่ยก็เป็นด้วยความยากลำบากเพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้ก็อาจจะต้องฝากในเขตพื้นที่นะคะยังช่วยกันค่ะนะคะในการที่จะ เน้นย้ำนะคะในการที่จะต้องนำน้องๆกลุ่มนี้เชื่อมโยงกับผอ.โรงเรียนนะคะเน้นย้ำกับทางผู้อำนวยการพื้นที่ผู้อำนวยการโรงเรียนแล้วก็ในชุมชนนะคะประสานงานกันในการที่จะช่วยกัน ประสานงานที่จะนำน้องแล้วก็สร้างความร่วมมือ เพื่อที่จะนำน้องกลับเข้ามาในสู่ระบบด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความปลอดภัยซึ่งก็พูดถึงอยู่แล้วนะคะซึ่งก็เป็นถึงในโครงการที่เราเน้นย้ำกันอยู่แล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสร้างความมั่นใจในเรื่องของการพาน้องกลับมาเรียนภายใต้สถานการณ์โควิดก็ดีนะคะ สร้างความเชื่อมั่นเรื่องความปลอดภัยเรื่องโควิดรวมไปถึงความเตรียมพร้อมในสภาพพื้นที่ว่า แต่ละพื้นที่ผอ.โรงเรียนต้องเน้นย้ำไปที่ผอ.โรงเรียนว่า ในแต่ละโรงเรียนของเราเนี่ยได้ไปตรวจสอบในเรื่องความปลอดภัยหรือยังสภาพโครงสร้างต่างๆนะคะเรื่องระบบไฟ ระบบอาคงอาคารนะคะสถานที่นะคะ หรือในเรื่องของการ เพื่อที่จะให้เด็กๆเนี่ยเพื่อจะต้อนรับในการที่จะกลับเข้ามาสู่การศึกษาเพื่อให้ได้มีความปลอดภัยทั้งทั้งทั้ง physical ก็คือในเรื่องของร่างกายแล้วก็ในเรื่องของ ของการพัฒนาการอย่างอื่นไปด้วยนะคะก็ขอให้ตรวจสอบในเรื่องความพร้อมนะคะในการที่จะเปิดภัยตลอดจนที่แอปพลิเคชันต่างๆที่ก็ได้มีส่วนช่วยเสริมในเรื่องของการที่จะเราได้มีการเปิดโครงการไปเรื่อง เอ็ม โอ อี Safety Center นะคะเรื่องของการมีแอปพลิเคชันต่างๆมี ให้มีการดาวน์โหลดมีแอปพลิเคชันในการที่จะให้น้องๆหรือคุณครูผู้ปกครองต่างๆก็คงจะฝากเขตพื้นที่ได้เน้นย้ำให้กับทางโรงเรียน ได้ใช้ช่องทางนี้เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการที่จะแจ้งแล้วก็เข้าถึงในเรื่องของการช่วยเหลือในระบบของกระทรวงด้วยนะคะก็คงฝากตรงนี้ด้วยค่ะ ในเรื่องของโรงเรียนคุณภาพนะคะก็เป็นอีกโครงการหนึ่งซึ่งก็อันนี้เป็นโครงการหลักที่เราก็ได้เน้นย้ำมากันโดยตลอดนะคะเอ่อก็ทราบกันดีว่าเรามีโรงเรียน อยู่ในเครือข่ายเป็นจำนวนมากนะคะแล้วก็ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็อาจจะการเข้าถึงในเรื่องของการสร้างโรงเรียนคุณภาพมันอาจจะเป็นไปด้วยความยากลำบากที่จะสร้างโรงเรียนคุณภาพได้ทั้งหมดประกอบกับเด็กน้อยลงเพราะฉะนั้นดิฉันเชื่อว่าเรา ได้มีการสื่อสารกันมาโดยตลอดระยะเวลาหนึ่งปีในการที่จะเน้นให้เกิดการสร้างเครือข่ายในการเรียนรู้ร่วมกันนะคะเพราะฉะนั้นเรามีโหมดโหนดของโรงเรียนคุณภาพในทุกพื้นที่อยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากให้เน้นทางพื้นที่เขตพื้นที่เนี่ยได้เน้นในการที่จะ สร้างเครือข่ายให้นักเรียนเนี่ยได้มาใช้ ทรัพยากรร่วมกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลากรคุณครูซึ่งอาจจะไม่ครูครบชั้นก็ดีนะคะก็จะลดปัญหาแล้วก็ได้ทราบว่าทางท่านเลขาก็ได้สื่อสารไปในเรื่องของ ค่ารถต่างๆด้วยพวกเราเราก็จะพยายาม support ใน ทุกเรื่องเท่าที่จะสามารถทำได้ใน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 ทรัพยากรที่มียังมีที่เรามีอยู่นะคะเพื่อจะสร้างในการสร้างเครือข่ายต่างๆเหล่านี้ ก็คงจะฝากให้ทางเขตพื้นที่คงได้เน้นย้ำแล้วก็ สร้าง โรงเรียนคุณภาพตรงนี้ให้มีความเป็นรูปธรรมให้ได้มากที่สุดนะคะตามเป้าหมายที่กำหนดไว้แต่ยังไงก็ตามเดี๋ยว หลังจากนี้แล้วเนี่ยดิฉันเองก็คงจะได้มีโอกาสลงไปในแต่ละพื้นที่นะคะเพื่อที่จะไป ให้กำลังใจท่านผู้บริหารตลอดจนได้ไปพบปะในแต่ละพื้นที่ซึ่งก็อาจจะมีสภาพพื้นที่ที่แตกต่างกันนะคะในเรื่องของการเตรียมความพร้อมของในเรื่องของการเปิดภาคเรียนนะคะแล้วก็ในเรื่องของนโยบายหลักๆที่ได้กล่าวมาสักครู่นี้นะคะอีกประเด็นหนึ่งก็คือในเรื่องของการ แก้ไขปัญหาหนี้สินครูซึ่งเราก็ได้มีสถานีแก้หนี้อยู่แล้วนะคะเดี๋ยววันนี้ก็คงจะเน้นย้ำนี่ก็เป็นถือว่าเป็นนโยบายเร่งด่วนอีกนโยบายหนึ่งนะคะก็ ที่จะได้มีสถานีแก้หนี้ระดับเขตแล้วก็ระดับจังหวัดนะคะซึ่งก็เอาจริงๆก็ถือว่าเป็นเรื่องใหม่อยู่แต่ขณะเดียวกันก็เชื่อว่า ก็ถือว่าเป็นเรื่องสำคัญที่เราอาจจะต้องช่วยกันนะคะทั้งผู้บริหารในการที่จะช่วยแก้ไขปัญหาในเรื่องของ เรื่องแก้ไขปัญหาหนี้สินตรงนี้ก็เดี๋ยวท่านอภรก็คงจะได้มาเน้นแล้วก็ลงในรายละเอียดให้กับทุกท่านอีกทีหนึ่งค่ะ ค่ะก็โอกาสนี้ก็คงใช้เวลา กระชับกระชับสั้นๆเพียงเท่านี้ก่อนนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะมีประชุมครม.ต่อนะคะแล้วก็คิดว่าทางผู้บริหาร ท่านอภรแล้วก็จะมีทางกระทรวงศึกษาธารณสุขแล้วก็ทางกสศแล้วก็หลายภาคส่วนก็คงจะมาได้ลงรายละเอียดให้กับทาง ให้กับทางที่ประชุมได้ทราบกันอีกทีหนึ่งนะคะส่วนดิฉันเองก็คงจะได้มีโอกาสได้ไปหลังจากนี้ก็คงจะได้มีโอกาสลงไปในพื้นที่เพื่อที่จะไปรับฟังแล้วก็ตรวจเยี่ยมแล้วก็ให้กำลังใจในพื้นที่อีกทีหนึ่งก็ขอเอ่อ เอ่อ จะบอกว่าอยากจะให้ ฝากนะคะท่าน ผู้บริหารระดับภูมิภาคนะคะในการที่จะ เร่งแล้วก็ช่วยกันในการที่กำกับการขับเคลื่อน ไม่ว่าจะเป็นโครงการในเรื่องของการเตรียมความพร้อมก็ดีในเรื่องของการเปิดภาคเรียนก็ดีในเรื่องของการพาน้องกลับมาเรียนก็ดีนะคะเรื่องของโรงเรียนคุณภาพนะคะหลักๆที่เราจะได้ช่วยกันเรื่องของการพัฒนาคุณครูเรื่องการคือในเรื่องของการพัฒนาเรื่องการเรียนการสอนต่างๆเหล่านี้เราก็คงต้อง อาศัยทุกท่านนะคะถือว่าเป็นฟันเฟืองสำคัญในการที่จะทำให้งานของกระทรวงของเราขับเคลื่อนไปได้เพราะว่าแต่ละภูมิภาคเนี่ยก็มีความซับซ้อนแล้วก็มีบริบทที่แตกต่างกันนะคะก็คงขอฝาก ทุกๆนโยบายแล้วก็โครงการต่างๆเพื่อที่ให้ทุกท่านนะคะได้ช่วยกันให้เป็นกำลังสำคัญในการขับเคลื่อนให้กับกระทรวงต่อไปนะคะขอบคุณมากค่ะ